ปัจจุบันนี้นะครับมีคนสนใจทำศัลยกรรมดึงหน้าจำนวนมากเลยนะครับเนื่องจากว่าเทคนิคการผ่าตัดเนี่ยเปลี่ยนไปมากเลย ปัจจุบันการผ่าตัดดึงหน้าสมัยใหม่เรียกว่า Modern Facelift นะครับข้อดีของการดึงหน้าสมัยใหม่คือ ข้อแรกคือมันจะมีการผ่าตัดดึงในกล้ามเนื้อชั้นลึกหรือว่าชั้น SMAS มากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยผลลัพธ์ในการผ่าตัดเนี่ยจะอยู่ได้ยาวนานมากขึ้น ที่สำคัญคือจะดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับอีกอันนึงคือการผ่าตัดดึงหน้าในปัจจุบันเนี่ยสามารถแยกส่วนทำได้ทั้งใบหน้าเนี่ยแบ่งเป็น 4 ส่วนคร่าวๆ คือใบหน้าส่วนบน ใบหน้าส่วนล่าง บริเวณหน้าผาก แล้วก็บริเวณลำคอ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้สามารถเลือกได้นะครับว่าความหย่อนคล้อยตรงไหนมาก แล้วก็ผ่าตัดเป็นจุดๆได้ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้ก็จะมีความธรรมชาติมากขึ้น แล้วก็ตรงกับปัญหาของแต่ละคนมากที่สุดนะครับ ส่วนคำถามที่ถามว่าแล้วดึงหน้าเนี่ยอายุลดลงได้เท่าไหร่นะครับจริงๆตามหลักการแพทย์เนี่ยไม่ได้มีตัวเลขที่แน่นอนนะครับว่าผ่าตัดดึงหน้าจะอายุลดลง 5 ปี 10 ปี หรือว่า 20 ปี อันนี้จริงๆเป็นความรู้สึกของแต่ละคนนะครับแต่ว่าตามหลักการแพทย์เราสามารถวัดเป็นความหย่อนคล้อยได้ครับมันจะมีปัจจัยที่สามารถประเมินคร่าวๆได้ว่าแต่ละคนเนี่ยผ่าตัดดึงหน้าจะรู้สึกอายุลดลงมากหรือน้อยนะครับอย่างแรกก็คือถ้าเกิดเป็นคนที่หย่อนคล้อยมาก เช่นคนไข้ที่อายุมากๆ มีความหย่อนคล้อยในระดับมากๆเนี่ยเมื่อผ่าตัดดึงหน้าแล้วก็จะรู้สึกว่าโอเคอายุลดลงเยอะนะครับ อันที่2คือคนไข้ที่มีผิวที่บาง แล้วก็มีใบหน้าที่ค่อนข้างจะอ่อนนุ่มนะครับคนไข้ที่ผิวบางหรือใบหน้าอ่อนนุ่มเนี่ยเมื่อเราผ่าตัดดึงหน้าในชั้นกล้ามเนื้อเนี่ยมันสามารถดึงได้เยอะนะฮะสามารถจะดึงได้ตึงได้เยอะ อันนี้ก็ปัจจัยที่2คือถ้าเกิดผิวหน้าบาง แล้วก็เป็นคนที่ผิวหน้าอ่อนนุ่มนะฮะก็จะมีโอกาสที่ผ่าตัดแล้วจะได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันเยอะ หรือว่าดูอายุลดลงเยอะนะครับ ปัจจัยที่3ก็คือโครงหน้าของคนไข้แต่ละคนครับคนไข้ที่มีโครงหน้าที่เล็กนะครับจะมีโอกาสที่จะดึงหน้าและได้ผลลัพธ์ที่ดีมากกว่าครับเนื่องจากว่าลองสังเกตดูนะครับร่องต่างๆของใบหน้านะครับหรือว่าความหย่อนคล้อยส่วนมากจะอยู่บริเวณกลางใบหน้าไม่ว่าจะเป็นร่องแก้มร่องน้ำหมากรอยตีนกาต่างๆจะอยู่ตรงบริเวณกลางใบหน้านะครับแต่ว่าการผ่าตัดดึงหน้าเนี่ยแผลผ่าตัดทั้งหมดเนี่ยจะต้องซ่อนอยู่ทางด้านข้างใบหน้าไม่ว่าจะเป็นไหล่ผมหรือบริเวณหน้าใบหูนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระยะทางระหว่างแผลผ่าตัดจนถึงกับกลางใบหน้าเนี่ยมีความสำคัญครับถ้าคนไข้ที่มีหน้าแคบเนี่ยเมื่อเราดึงแล้วเนี่ยระยะทางมันสั้นเพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสที่จะดึงแล้วถึงบริเวณกลางใบหน้าทำให้ความหย่อนคล้อยลดลงได้เยอะนะครับดังนั้นนี่ก็จะเป็นปัจจัยที่3ครับที่ทำแล้วเนี่ยใบหน้าดูอายุต่างกันเยอะเลยดูลดอายุได้เยอะนั่นก็คือคนไข้ที่มีโครงหน้าที่ค่อนข้างแคบนะครับนี่ก็เป็น3ปัจจัยหลักครับที่ทำให้ทำยังไงครับที่ผ่าตัดแล้วรู้สึกว่าใบหน้าอายุลดลงเยอะบางคนรู้สึกอายุลดลง 10-20 ปีเลยก็เป็นไปได้นั่นคือถ้าเป็นคนที่มีความหย่อนคล้อยที่มากนะครับถ้าเป็นคนที่ผิวบางแล้วก็เป็นคนที่ผิวอ่อนนุ่มนะครับแล้วสุดท้ายก็เป็นคนที่โครงหน้าค่อนข้างแคบอันนี้จะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ดึงหน้าแล้วเนี่ยอายุลดลงได้เยอะเลยนะครับ ครับสำหรับคนไข้ต่างประเทศนะครับส่วนมากโดยเฉพาะชาวตะวันตกเนี่ยจะมีผิวหน้าที่บางนะครับแล้วก็ ด้วยสภาวะภูมิอากาศบางคนจะโดนลมโดนแดดเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมี photoaging ที่ค่อนข้างมากอันนี้ครับทำให้ความหย่อนคล้อยคนที่เป็นต่างประเทศส่วนใหญ่เนี่ยความหย่อนคล้อยจะค่อนข้างมากและเป็นคนที่ผิวบางดังนั้นเนี่ยเมื่อมีความหย่อนคล้อยมากและผิวบางเวลาผ่าตัดดึงหน้าครับจึงสามารถทำให้ดูแตกต่างกันชัดเจนเลยร่องต่างๆที่หย่อนคล้อยมากเนี่ยเราสามารถดึงให้ตึงให้มันมีร่องที่น้อยลงความหย่อนคล้อยน้อยลงได้มากเลยดังนั้นเนี่ยอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำไมคนต่างประเทศบางคนผ่าตัดแล้วเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองอายุลดลง 10-20 ปีได้เลยนี่ก็คือปัจจัยที่บอกว่าส่งเสริมครับช่วยส่งเสริมให้คนไข้รู้สึกผ่าตัดและอายุลดลงได้เยอะนะครับ ในสมัยก่อนครับการผ่าตัดดึงหน้าเนี่ยคนจะสนใจทำที่อายุมากเลยนะครับอายุโดยเฉลี่ยเนี่ย50-70 ปีเลยพูดง่ายๆคือมีความหย่อนคล้อยที่มากแล้วเลยตัดสินใจมาทำศัลยกรรมดึงหน้านะครับแต่ณปัจจุบันครับการผ่าตัดดึงหน้าเนี่ยคนที่สนใจอายุลดลงครับปัจจุบันเนี่ยอายุแค่ 30-40 ปีเนี่ยก็เริ่มมาปรึกษาเรื่องการทำศัลยกรรมดึงหน้าแล้วเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยเวลาผ่าตัดดึงหน้าเราไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องทำทั้งหน้าเลยเราสามารถเลือกทำบางส่วนได้นะครับยกตัวอย่างเช่นคนไข้อายุ 30-40 ปีเนี่ยบางทีมีแค่หางตาตกคิ้วตกอย่างเดียวแต่บริเวณร่องแก้มบริเวณช่วงล่างยังดีอยู่นะหมอก็แนะนำผ่าตัดแค่ดึงหางตาอย่างเดียวซึ่งเมื่อเราผ่าตัดน้อยเนี่ยสามารถจะฉีดยาชาทำได้ทำใช้เวลาแค่30 นาทีก็เสร็จละดังนั้นเนี่ยผลลัพธ์มันดีแล้วก็ตรงปัญหามากกว่าปัจจุบันคนไข้ที่สนใจทำศัลยกรรมดึงหน้าจึงอายุลดลงครับเนื่องจากเทคนิคการผ่าตัดและผลลัพธ์มันดีขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าใครที่สนใจจริงๆก็แนะนำให้มาปรึกษาก่อนครับซึ่งหมอก็จะตรวจวิเคราะห์ก่อนว่าแต่ละคนเนี่ยมีความหย่อนคล้อยอยู่ที่บริเวณใดมากที่สุดนะครับบริเวณใดที่เหมาะสมแล้วในการผ่าตัดซึ่งอันนี้เป็นส่วนสำคัญครับถ้าเกิดเราวิเคราะห์ได้ตรงจุดนะครับเราตรวจวิเคราะห์ได้ตรงจุดเนี่ยแล้วก็รักษาได้ตรงจุดสุดท้ายเนี่ยผลลัพธ์ที่จะได้ก็จะเป็นผลลัพธ์ที่ดีที่สุดสำหรับแต่ละคนนะครับ
Is Henry Tochterman. I'm 68 years old. Well, I'm here to try to improve my looks, hopefully to make myself look younger. It's been 1 month since the surgery, and I am extremely happy with the result. So as far as a recommendation is concerned, I can certainly do that to anyone who likes to do this procedure. And depending on what a person looks like, it can take, in my opinion, up to 10 years of your appearance.